ต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ ถามว่าอาจารย์จะสอนเรื่องทางสายกลางหรือไม่คะ
ทางสายกลางนะ งั้นเอาตอนนี้เลยนะ ความจริงสอนไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวเปิดให้ดู ทางสายกลางมีการกล่าวเอาไว้โดย พระพุทธเจ้านะครับในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะที่สุดแห่งทางสุดโต่งสองสายมีอยู่สิ่งคือที่บรรพชิตไม่ควรเสพคือกามสุขานิการุโยโคประกอบตนพัวพันอยู่ด้วยกามทั้งหลายนะครับ อัตตกริมฐานุโยโคคือ เบียดเบียน กายของเรานี่แหละนะ แล้วท่านก็มาตรัสถึงมัชฌิมาปฏิปทาการไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองข้าง นะคือมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางเห็นไหมครับบรรทัดบนก็ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางเป็นไฉนที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง เพื่อความรู้พร้อม เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานนะครับเรามาดูกันว่าทางสายกลางคืออะไร ทางสายกลางก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง จบไปแล้วนะครับ นี่แหละครับทางสายกลาง ทางสู่พระนิพพาน มัชฌิมาปฏิปทา อ่ะจบแล้วนะครับทางสายกลาง